สวัสดีครับวันนี้พบกับหำซุยครับวันนี้เฮาสิพาไปไต้อึ่ง เอามาเฮ็ด เมนูกินกันนะครับมื้อนี้ฝนตก เดี๋ยวผมสิพาเอา ลำโพงผม ไปล่อมัน ว่ามันสิได้ผลบ่ครับ เดี๋ยวเฮาพาไปเบิ่งกันเลยนะครับผม ไปไป ครับผม อันนี้อยู่คอกงัวครับ อันนี้ตัวล่อครับลำโพงลำโพง นี่นะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวเราทาไปตามหานะครับ ว่ามัน สิได้ผลบ่นะครับผม อันนี้ก็ นี่สาปลาเขานะครับ ที่ล่อง เดี๋ยวผมจะพาไปเลาะเบิ้ง บนฟาร์มมาก่อนนะครับผม ว่ามันสิมีบ่นะครับ ไปไปไป ครับผม ตอนนี้เราล่อไว้แถวนี้นะครับ อึ่งอย่างผมก็สิพาเอาเด้อพี่น้อง ไปตามล่ากันเลย เอาสิเด็ดเมนูเด็ดนะครับบักคำเสยจับอึ่ง นี่นะครับเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วได้ผลวะ เห็นแล้ว นี่นะครับเสียงล่อฮอ อ่าหนึ่ง หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มครับผม ขออนุญาตเก็บซูมกันเลยครับเด้อ อ่า เรารอดักเอานี้ก็ได้ครับเรารอดักเอานี้แค่เดียวเลย ขออนุญาตถอดครับผม ผมไปเห็นอยู่เนี่ย ปลาตัวนึงบอกว่า นี่ครับ เรามารอดักอยู่ปากทางลำโพงเขาเลยนะครับ <laughs> นี่ครับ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 ตัวนี้ครับ เห็นไหมพี่น้องเห็นไหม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  เนี่ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง ไปแล้วไปแล้วใจเย็น พี่น้องอีกตัวนึงครับ ผมฟังครับนี่ครับผม ได้ผลครับได้ผลได้ผลได้ผลเกินคาดครับผม ครับพี่น้อง ถือว่าได้ได้ครับได้ป่ะได้ป่ะ เห็นไหมครับเห็นป่ะ นี่ครับ เมนูเราคืนนี้ ครับตามล่าอีกครับตามล่าเรื่อยตามล่าเรื่อยผม ไปไปไป ครับผมพี่น้องเขา รอดักอยู่หน้าประตูเลยนะครับ ก็ถือว่าได้หลายแต้มแล้วครับผม เดี๋ยวมันก็จะเต้นมาหาเขาเองนะครับ เอานั่งรอเลยนะครับนี่ไงครับนี่พี่น้องพี่น้องมาแล้วพี่น้อง เฝ้าแล้วครับเฝ้าหลายเฝ้าหลาย ครับ เห็นครับ นั่นไงเอาสองตัวเลย ครับผมอันนี้ที่สวนเขาฟาร์มวัวน้องโอนะครับผมฟาร์มวัวเขาเองนะครับ โอ้ยครับเบิ่งเมนูแซ่บๆครับเบิ่งเมนูเขาเลย จัดไปครับจัดไป ตามล่าตัวต่อไปครับ นะครับ <laughs> มีทีมงานดำน้ำมาหาเขาครับ นี่เลยครับผม เบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับผม นี่ครับผม นี่ครับ เออ ครับผม เอาก็ได้นะครับ ครับเป็นรุ่นไปเรื่อยๆนะครับผมไปเรื่อย ครับผม อ่า ครับผม ผมไปเก็บมา กับลำโพงน้อยครับ เนี่ยผม ลำโพงเขาตั้งไว้หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่เดี๋ยวผมพาไปหาเรื่อยนะครับ เนี่ยครับเฮารอเบิ่งนะครับ ครับผม ตอนตอนนี้เรามีแต่นั่ง นั่งรอนะครับ ไป อะไรครับ หมานอยู่หมานอยู่พี่น้อง ครับผม เดี๋ยวท้ารุ่นกันไปเรื่อยนะครับ ดึกๆไปกันยาวๆครับกับอึ่ง ขออนุญาตไปเก็บอึ่งนะครับเด้อเดี๋ยว มาชมกันตอนปิดคลิปนะครับ แจ้งไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็นะครับผม กดไลค์กด subscribe ติดตามกันก็นะครับผม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับ